เจริญพรคุณโยมก่อน พื้นเพของอาตมาภาพเดิมที ก็ไม่ใช่คนที่อื่นเป็นคนที่นี่บ้านนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลวงพ่อเจ้าวาดมอบหมายให้อาตมาภาพ ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ ซึ่งเป็นภาระที่หนักมาก ใช้เวลา บูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าสร้างใหม่เนี่ยอยู่เกือบสองปี สองปีนั้นก็มีความกังวลบ้างอะไรบ้าง ก็มีความกังวลอะไรต่างๆพอหลังจากเสร็จ เสร็จโบสถ์เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนะได้มาสแกนหามาสุ่มหา ว่าพระในวัดต่างๆเนี่ยมีเจ็บป่วยมั่งอะไรบ้างหรือเปล่า ก็มาวัดความดันธรรมภาพเห็นว่าความดันสูงมากนะช่วงนั้นก็เลยแนะนำให้ลงไปโรงพยาบาลไปตรวจก็เลยพบว่าตัวเองเป็นป่วยเป็นความดันแล้วจะทำยังไงไม่เมื่อตัวเองป่วย ก็ต้องดูแลตัวเอง นี่ดูแลการดูแลตัวเองเราต้องรู้ว่าเราเป็นโรคอะไร มันมีอะไรที่ เรียกว่าเป็นตัวที่เป็นปฏิปักษ์ต่อโรคที่เรา ที่จะทำให้โรคเราเนี่ยมันกำเริบขึ้นได้ง่ายอย่างอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ศึกษา ไม่ได้จะได้ไม่ต้องเป็นภาระกับผู้อื่นมากอันนี้คือ ที่ว่าทำไมสนใจในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนี้เมื่อจะแนะนำญาติโยมจะแนะนำใครก็ตามในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพในเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บป่วย เราก็ต้องรู้ว่านะในหลักคำสอนทางศาสนาเนี่ย มีหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องอย่างไร เมื่อในความเป็นพระเราก็ไม่ใช่ไปแนะนำแต่ว่าวิธีการนี้เราก็ต้องสอดแทรก ก็จะนำดึงเอาหลักธรรมในเรื่องโน้นเรื่องนี้เอามาเรียกว่าเอามาบูรณาการใส่ ให้ญาติโยมเรียกว่าได้ฟังทั้งธรรมะได้รู้วิธีการดูแลตัวเองอะไรต่างๆเราจะให้ความรู้แก่ผู้อื่นเราต้องรู้ซะก่อนแค่นั้นเองเพราะถ้าเราไม่รู้เอาไปพูดเนี่ยโยมก็รู้เท่าๆกับเรามันก็ไม่ได้เกิดอะไรเราต้องรู้ให้เยอะกว่านั้นที่ที่จะนำสิ่งต่างเหล่านั้นเอาไปบอกเขา ในการพูดคุยหรือว่าเทศให้โยมฟังในเรื่องนี้นอกเหนือจากนำหลักธรรมทางศาสนาแล้วก็นำเอา หลักการที่ทางสทสรณรงค์ในเรื่องการดูแลสุขภาพก็คือเรื่องของสามอสองสเอามาบูรณาการเข้าด้วยกันจ้ะในเรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆเนี่ยทางศาสนาก็มีหลักมีหลักคำสอนไว้เยอะแยะเลยนะเอาอย่างง่ายๆเลยในเรื่องการดูแลเรื่องอาหารเนี่ย หลักๆพระก็จะรู้นะว่าหลักของอาหารคือในการขบฉันนั้นต้องรู้ประมาณในการฉันอาหารที่เรียกว่าโภชเนมัตตัญญุตาคือรู้จักประมาณหรือถ้าพูดง่ายๆคือต้องฉลาด ฉลาดในการขบฉันว่าจะอะไรฉันได้อะไรฉันไม่ได้นี่คือเรื่องโภชนาการในการดูแลสุขภาพในการออกกำลังกายก็มีหลักอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรคือเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเป็นกิจวัตรอย่างเช่นกวาดลานวิหารอะไรก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในการปฏิบัติธรรมในการเดินจงกรมเดินไปใช้เวลาเดินก็ไม่ใช่น้อยก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปภายในตัวด้วยนี่ก็คือการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทั้งนั้นแหละถ้าพระเราต้องปฏิบัติในความในความเป็นผู้นำนะพระเราจะต้องปฏิบัติด้วยตัวเองให้เห็นผลเสียก่อน เมื่อดูแลตนเองอะไรต่างๆปฏิบัติตนเองเห็นผลแล้วแล้วก็จะเอาไปพูดกับโยมไปแนะนำโยมได้ดีกว่า ถ้าไม่ทดลองไม่ปฏิบัติเลยเอาไปพูดเนี่ยมันบางครั้งบางคราวมันเหมือนกับอะไรล่ะ รู้ไม่จริง นี่คือวิธีการที่จะทำตัวเป็นผู้นำคนเรานะไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ล้วนแล้วแต่ต้องการ มีความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ส่วนหนึ่งของความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราคือเรื่อง สุขภาพร่างกายเรื่องความเจ็บป่วยเพราะนั้นเมื่อเราไม่อยากเป็นทุกข์ จากความเจ็บป่วยจากการเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าทำตัวเราไม่ให้เป็นโรคคือร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วเราจะได้สามารถทำอะไรได้เนี่ยเราดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีให้สมบูรณ์ดีกว่าปล่อยให้สุขภาพโทรมเจ็บป่วยแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลย